สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้เหมือนเดิม ออกงานโต๊ะจีนคุณฟุ้ง ต้องมีคลิปหน้างานจริง เพื่อให้เจ้าภาพดูย้อนหลังว่าหน้าตาอาหารตรงปกหรือเปล่า และให้ท่านผู้ชมที่กำลังหาโต๊ะจีนไปในงานต่างๆของท่าน ขอฝากโต๊ะคุณฟุ้งโภชนาไว้พิจารณา มาดูกันครับว่างานนี้จะมีเมนูอะไรกันบ้าง เป็นงานทำบุญกระดูกเลี้ยงพระเพลนแปดโต๊ะ ราคา สองพัน ไม่รวมน้ำ ไปครับ มาดูกันเลย
หนึ่ง เมนูออเดิร์ฟ ห้า อย่าง เสิร์ฟความอร่อยเรียกน้ำย่อยกับชุดออเดิร์ฟพิเศษ ที่คัดสรรเมนูทานเล่นยอดนิยม ครบรส ทั้งทอด ทั้งนึ่ง ทั้งเย็น
ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์เมนูยอดนิยมจากโต๊ะจีนคุณฟุ้งโภชนา เนื้อไก่ชิ้นโต นุ่มละมุน คัดสรรอย่างดี ผัดคลุกเคล้ากับเม็ดมะม่วงหิมพานต์คั่วหอม พริกแห้งทอด หอมใหญ่และพริกหวานสีสันสดใส ปรุงรสสูตรพิเศษของคุณฟุ้ง หอมกลิ่นกระทะ รสชาติเข้มข้นกลมกล่อม เค็ม หวาน มัน ครบเครื่อง ทานคู่ข้าวก็อร่อย ทานเปล่าก็เพลิน เหมาะกับทุกงาน ไม่ว่าจะเป็นงานแต่ง งานบวช งานขึ้นบ้านใหม่ หรือเลี้ยงรับรอง ทำสดใหม่ทุกจาน เสิร์ฟร้อนๆถึงโต๊ะ โดยประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบห้า ปี Facebook Page ร้านอาหารคุณฟุ้ง อร่อยจริงใจ ใส่ใจทุกโต๊ะ
สี่ กระเพาะปลาเนื้อปูแกะ เมนูน้ำซุปสุดกลมกล่อม ที่ยกระดับความอร่อยด้วยเนื้อปูแกะล้วนๆ ไม่ผสมอย่างอื่น ใช้กระเพาะปลาแท้ ตุ๋นจนพองนุ่มในน้ำซุปสูตรเข้มข้นของคุณฟุ้ง เคี่ยวจากโครงไก่และเห็ดหอมจนได้รสหวานละมุน ใส่ไข่นกกระทา เห็ดหอมและเนื้อไก่ฉีก เติมความหอมด้วยผักชีและพริกไทย เสิร์ฟร้อนๆ พร้อมน้ำส้มพริกตำสูตรเฉพาะ หอมเข้มข้นเต็มคำเนื้อปูแท้ๆทุกช้อน
ปลากระพงนึ่งมะนาว เมนูยอดฮิตของโต๊ะจีน ปลากระพงทั้งตัว นึ่งจนเนื้อนุ่ม หอมกลิ่นสมุนไพรไทย ราดน้ำยำรสจัดจ้าน เปรี้ยวจี๊ด เค็มนัว เผ็ดถึงใจ กินแล้วตื่นทั้งโต๊ะ
ห้า ขาหมูตุ๋นสูตรต้มเองไม่เหมือนใคร ขาหมูเนื้อนุ่ม หนังเด้ง หอมกลิ่นเครื่องยาจีนและสมุนไพรไทย ต้มเองแบบพิถีพิถัน สูตรเฉพาะของคุณฟุ้งที่ไม่เหมือนใคร เคี่ยวด้วยไฟอ่อนนานหลายชั่วโมง จนน้ำซุปเข้าเนื้อ รสกลมกล่อม หอมละมุน ไม่มันเลี่ยน ทานคู่กับผักลวก น้ำจิ้มพริกสดและข้าวสวยร้อนๆ หรือจะจัดเสิร์ฟแบบจานเดี่ยวก็อร่อยไม่แพ้กัน เมนูนี้รับประกันความนุ่มละลายในปาก รสชาติลงตัวทุกคำ ต้องลอง
ปลาทูต้มส้ม ปลาทูแม่กลองของแท้ เนื้อนุ่ม มัน สด ปลาทูโป๊แท้ๆ ต้มส้มสูตรโบราณ รสเปรี้ยวกลมกล่อม หอมขิงและกระเทียม ปลาทูมีเฉพาะที่แม่กลอง กินที่ไหนก็ไม่เหมือนโต๊ะคุณฟุ้ง
เจ็ด ข้าวผัดปูก้ามสดๆ จากทะเลแม่กลอง ข้าวผัดหอมๆ เม็ดร่วน ผัดไฟแรงจนหอมกระทะ คลุกเคล้ากับเนื้อปูก้ามสดๆ จากทะเลแม่กลอง ที่ทั้งหวานแน่น เนื้อแน่นเต็มคำ ใส่ไข่ ต้นหอม และพริกไทยเพิ่มกลิ่นหอมเฉพาะตัว เสิร์ฟพร้อมมะนาวฝาน พริกน้ำปลา และแตงกวากรอบเย็น จานนี้ไม่ใช่แค่ข้าวผัดธรรมดา แต่คือความสดจากทะเลที่คุณฟุ้งเลือกมาให้ทุกคำ
ลอดช่องเส้นเหนียวนุ่ม น้ำกะทิหอมมัน ราดด้วยน้ำตาลมะพร้าวแท้ๆ เคี่ยวเอง หอมหวานละมุนลิ้น ของดีสมุทรสาคร หาทานแท้ๆแบบนี้ยาก ต้องแท้เท่านั้น ที่โต๊ะคุณฟุ้งเท่านั้นถึงจะได้ชิม